อะไรวะ
ก็ไม่มีอะไรก็ ชั้นสองไงอัดไปด้วยผมชอบอัดอะผม ชอบอัดทุกอย่างอะกูเข้าไปตากล้องที่ดีอะ
กูเป็นตัวอีโฟเกนะ
ที่ว่ากูแหละ
เราแนะนำตัวไอ้ดิเนี่ยใครมั่งเนี่ยสร้างคนเนี่ยใครมั่งแนะนำตัวได้ดิ
โอ้ซูชิมาเลยไหม
ไม่น้ำไม่เอา
ไม่รู้แต่หนูเห็นมึงก็พูดเรียกอะไรไม่นี่
ยังไง มันไม่นำ
เรียกทำไม
ไอ้มองไม่เห็น
เขี่ย
ไม่เข้าใจเลยอะ
มองไม่เห็นมันดำเกิน
เฮ้ยนั่นวีแมนวีแมน
นายมองไม่เห็นมึงเห็นกันได้ไงวะ
มองไม่เห็นได้ไงวะมามามาเข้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 า
กูเหมือนไอ้กูเอารอไอ้กูก็ดีเจ้า
สามคนใช่ไหม ฟูเล่นปลาฟุก
เข้าไป
อูเล่นเปล่าซูชิเล่นเปล่าซูชิ
คิดว่า
อ้าวซูชิรู้ไปแล้วอ่ะ เราก็เล่นเลยดีกว่าไปไป ลุย
ไปไปไป
เข้ามา ย้ายก้นทุบแกเข้ามาลิฟต์ซะ
โอ้ย กูกินข้าวอยู่แป๊บหนึ่ง
กูกินไก่ โอ้ย
ลองเลย
ไม่รู้เราตอนไอทีตอนเข้าวันนี้กัน
นี่มันเน็ตระดับโทรศัพท์ครับ เน็ตระดับ iPad
เอ้ย308
เน็ตจะ ไปดูให้เน็ต
เกมนี้มีไฟกระพริบ jump scare และเสียงดันๆและอื่นๆอีกมากมาย
ไฟ ไฟกับทำสกิลอะไรเสียงอะไรอื่นๆอีกมากมาย
ไม่ความว่าไงวะเราจะยังอ่านทำไมวะ
อย่าเพิ่งรีบ ลองก่อนอย่าเพิ่งรีบเพราะรีบ
โอ้ยอ่านไม่ออกชื่อแมปชื่อเฮียไม่รู้
มึงจะเล่นอยู่อะไร
อ่านไม่ออก
ความลงไหล
อ่านภาษาอังกฤษสิครับ
เอ้ยอย่าบอกว่าเราต้องเล่นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
โอ้ย12 12 นาฬิกาเบาเสียงก้อนไอ้เฮียดังเกิน รำคาญนะ
เอามันแล้วกูเอามันให้เราเล่นตั้งแต่นี่แรกๆเลยอะ
น่ะมันก็ต้องเล่นแรกสิจะให้อยู่ดีค้าไปนู้นเลยได้ไงล่ะ
เออกูถามหน่อยแป้งคือยังไงว่าแบบเลขค้างที่ไว้เลขที่ค้างไว้น่ะ
เออแต่กูว่าฮานะ
มันไม่ให้เราจบไงเพราะว่าเขากัก
ไอ้นี่ แล้ว
กูว่ามันแรกๆ
ไม่เป็นไรเพราะว่ายังจำทุกอย่างได้อยู่จากการที่เรียนช่วงเบต้าไป
ไม่เว้ยบางครั้งเราก็คาดหวังสูงเกินจนเขาต้องรีบอะ
แฮ่ ไม่ต้องใจนะ โอ้ทำมุกกูพังไว้จบว่ะ เอ้าเราไม่หยิบมา
หยิบอะไร
เอ้าโอ้ ทีมงานคุณภาพ
ลืมลืม ลืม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 
โอ้
หยิบอะไรวะแป้ง
ทีมงานคุณภาพ
โชว์หน่อยดิ
อืมปุ่มปุ่มปุ่ม
โอ้ทีมงานคุณภาพมันก็ ยิบอย่าง
อ้าว พรุ่งนี้ตีตาเลยอยู่แบบ
ครับไม่ว่าก็ได้
มึงเข้ามาในห้องกูเจอรูปแมวอะโวคาโดกูก็รู้สึกไงดิ
ครับผม ไม่ว่าก็ได้ครับผมขอโทษ
มึงเข้ามาในห้องกูเจอรูปแมวใส่หมวกอะโวคาโดอยู่
เออมาถ้าน่าจะได้ไปลิฟ
ปิดเลย ปิดเลยต่อพี่ในห้อง
ก็ได้
ไหนใครห้ามว่าแต่ไปกูก็มึงนักวนที่ประตูนี้ครับแล้วดูว่ามีคนดำเอาตู้
อ่ะ
STR STR แม่ง
อะไรเนี่ย
ว่าในห้องนี้ต้องมีคนดำเอาตู้กันแน่เลยอ่ะ
will
ไม่ให้เรา
be right back โอ้ชื่อ โอ้ยดำ
อ้าว
คนดำ น่าได้เวลาวิ่ง
โอ้ย
นะได้
นั่นไปก่อน
แล้วเวลาวิ่งแล้วไงน้องไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เปิดวิ่งเปิดท่อหา
กูกล้าอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเดโมคุกัน
เดินหนี
เฮ้ย
เลยไป
น้ำมันชิโกโนะเราวะนะเธอเปลี่ยนไป เออทอ
เฮ้ยเดโมกอนเดโมอยากกู
เออมันได้พิฆาตอสูร เป่าแก๊สก่อน
เดโมหาย
จะได้ไม่
เดโมกอนหายไปแล้ว
สำลัก มันอยู่นี่ไงเฮีย
เดโมกอน
เฮียอยู่นี่ไงแป้งวิ่ง โอ้ไปแล้ว
โอ้ยจอแดงโอ้ย
โอ้ย
วิ่ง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 นักวิ่งพันข้าวเหนียวเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาอัปเดตลูกศรให้ด้วยเราด้วยไม่ใช่
อีทัจจี นัก มันมีแล้วไอ้มึงลืมเหรอ
ไม่อัปเดตให้มันอัปเดตแล้ว
ขาดอีกสองก้อนครับท่านไปหาเร็ว
ต้องก่อน
โอ้ยตกใจพูดหน่อยสัตว์
ตกใจทำไมนะกูไม่น่ากลัวขนาดนั้นหน่อย อ้าวผมรอทางนั้นนะรอไส้ดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย
เดโมหายเดโมอ๋อเดเชียโอ้ยชิสัตว์ใครยี่สัตว์ยี่สัตว์
ก่อนเดียว
เดโมก่อนเดโมก่อน
อีกก่อนเดียว ไอ้สัสเอ้ย
เดโม ไอ้เหี้ยเดโมไอ้
จะเอามาทำไมเล่า ไอ้
ไปหาอะไรกินแป๊บกูต้องไปหาอะไรกินก่อนแล้วไอ้เหี้ยเด้ง
อ้าวเด้งอ่ะ
ฮะ
ดีไหมเนี่ย ไอเด้งเหรอ
เช็คในแมปก็ไม่เด้งอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นคนขี้โกหกอะไร เฮ้ย วิ่ง
เป็นเก่าเป็นเก่า
เงินเก่าเรามาแล้วไม่อยากกินอะไร โอ้ยจะแคมป์ทำ
เราไปไหนแล้วว่าจะหาข้าวกินดีกว่า
เราจะแคมป์ทำไมเล่าไอ้ควาย
ซูชิเราไปหามัมอะไรมัมมัม
ซูชิบอมบอมบอมกุดบอย โอ้ยคอเมียกูดบอย
เจอแบตเตอรี่แล้ว
อาหารเลย
เจอแล้วเจอแล้วย้อน
ย้อนไปเจอมันดักอยู่ดีโคตรจะบรรลัยกันเลยอะ
ไม่เป็นไรพอเราเก็บมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวมันต้องเร่งเวลาไง เออไป เร็วเลย
Let's go
เดี๋ยว ก่อนที่เราจะหมดอากาศหายใจแล้วก็ตายเป็นพักอยู่ที่นี้ แยกเลยแยกเลย อะไรวะเสื้อเหี้ยอะไรวะ เมื่อเขาทำแซงไม่เลยว่าแบบมีเงา มีอะไรอะดูดีขึ้นเยอะ
มัน
เดโมอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
คุ้มค่าการรอคอยจริงๆเลย
คุ้มไหมวะ
คุ้มแหละ
มันไม่ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็มันมีแซงเงาอะไรมันดูสวยขึ้นเยอะเลยอะ คุ้มไหมวะอยากรู้จริง
ใครไปดิกซี่ก่อนโอ้มันมาละ
โอ้ยตกใจหมดเห็นเงา
กูตกใจแป้งกูตกใจหมดจริงๆนะเนี่ย
กลัวเงาอะตอนเนี้ย
ตายไอ้กูก็เลยโดนหมามา
เงามึงใหญ่นะกลัวยิบไผ่
เราไปกันเถอะ
นี่ก็จะไปกันเถอะ
มันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่นี่ไงมันอยู่แถวนี้
มามันมา
แชะ
แกเลยไอ้บอลตายข้อจะสู้
เฮ้ย มันแชะมันแชะมันแชะแล้วมันสตันแล้วมันแชะแล้วมันสตัน
เอาเฮ้ยสตาร์ทได้แล้วเออเอาถือกล้องเลย
ไม่ใช่อย่านะ
ตอนนี้กู
แล้วมันจะตามกับโอ้
ตอนนี้กูค่อนข้างจะแบกอะ
ไอ้เหี้ย
กูไม่เจอพี่เลยอะ
พี่มันวิ่งเล่นอยู่กับผม
มันดักมันสแปมมันสแปมจุดเกิดกู
โอ้โลกิตวะเดี๋ยวนี้มีคน
ขอล้างมือไง
อย่างนี้เหรอวะ
ขอล้างมือ
เฮ้ย
แล้วมันก็ไปแล้วไอ้เหี้ยรถยังดี
ร้อนมาร้อนมา ร้อนมาร้อนมาเปิดประตูเปิดร้อนมานี่ดิ
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เดโมเดโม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 
รอเดโมแมนมานี่ดิ
โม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  โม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 
เร็วรอเดโมมาจุดทางออก
มันหายเว้ย พอประตูเปิดแล้วมันหายเว้ย
ไอ้ดำไปได้วะ
มาอยู่นี่โอ้โหมันกัดกูแล้ว
หากัน
อยู่ไหนอะ
โอ้ยไอ้ดำเอ้ย
เจอประมาณมันกัดห้ามผมขาดเลย
ไอ้นิก้าเดโมอยู่ไหน เดโมกอก้อนอยู่ไหน
โอ้ยไอ้ปาปิก้า
จับฉัน
มันหายพูดมันหาย
โอ้ยเอ้ยเฮีย
โอ้ชีสมันมาแล้วรัน
วิ่ง
มันตามไปปุ้นมันตามไปปุ้นมันตาม
มาตามมาตามมาอีหนู ตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปเดินเล่น
เดินตามหลังเลย
วิ่งเร็วๆดิ
เดินหนีเลย
วิ่งช้าจังเลยไอ้กอก้อนเลย ไอ้กอก้อนสลา เออตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยเฮีย รอมันไปเด้กูโดนเกณฑ์ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
มันไม่ตามพวกเรา
เฮ้ย กูแช่นะ เฮ้ยแต่มาก็ดีละไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ไง
เข้าไปเลย เป็นควายอะไรต้องแชะไปหนึ่งทีเป็นควายอะไรเอากุญแจเลยอ้าวล้ม
ที่มันตายมันเพราะอะไร
เอาแดกกูด้วยโอ้โห
ไม่พอสุกก็คือมันแพ้อะไรกันแน่วะไฮโดรเจนหรือออกซิเจน
อากาศหมดจนมันแล้วมันก็ตายไง
มาโดนเจอเขามาด้านห้ามกุญแจห้ามจ่ายเราเอาไงดี
มันไม่มีอากาศหายใจมันเลยตายไงไม่มีมาก กฎของธรรมชาติ
เอาก็คืออย่าบอกนะว่าคืออากาศที่สามารถที่ใช้มันหมดพอดีใช่ไหม
เออเฮ้ย
เออ มันเป็นแก๊สอะ
โอ้กูผิดด่าน
โอ้โห ด้านโรงเรียน
วิ่งได้ไปชิวๆเลยวะ
ด้านโรงเรียน เอ้ยเขาปรับใหม่นี่ว่าสวยใช่ไหมนี่
เฮ้ย เฮ้ยมินิเกมไหม
อะไรของอะไรวะ
ไม่ใช่การห้าป้ายแล้วต้องกดสวิตช์ซับอย่างเดียวแล้วก็ห้าป้ายไปด้วย
โอ้โห
จะเอายากไปได้เนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร
คุ้มค่าการรอคอยจริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ทำโทษขึ้นมึงกระดิกเนี่ยมึงตายเลยไอ้มึงย่าเพิ่มก็เดินเลยแบบนิดเดียวก็ไม่ได้อะ
โอ้ย กูโดนยึดตูด
แม่ว่าไอ้พูดอย่างอะไรมึงเกรงใจ YouTube ไอ้สัตว์
มองเลย อย่านะ
โอ้โห แล้วคือเขาทำมินิเกมให้
กูตกใจปุ้นนะเฮีย กูตกใจ
แล้วคือเขาทำมินิเกมให้ยากขึ้นด้วยนะต้องห้าสวิตช์ด้วยต้องห้าบัตรด้วยอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยมันถี่ขึ้นไหมเนี่ยฮะ
ไม่จะที่กันด้วยนะไม่นะอันนี้คือปกติ
โผล่มาดิโผล่มา
เออ โอ้ เฮ้ย ไปเย้ยก็ตายไม่ทัน
กูเอากูตายเพราะกูมึงกูท้ายไม่ทันเหมือนกันเลย
เออ
กูต้องแบกใช่ไหมเนี่ย
ไม่แม่ทำไมอ่ะพอผมก็โอ้
เออดิ
แชะเลยกูแชะเล่นเลย ไอ้ ไม่น่าก็ได้เล่นเลย
กูจะได้ว่าโดนวะ
ไม่น่าก็ถ่ายเล่นเลยอ่ะ เออแล้วก็ลืมอธิบายเลยไอ้ตัวข้าวถ้าเกิดเจอแล้วให้หยุดถ้าเกิดไอ้ตัวดำมาให้ถ่ายรูป
ไอ้ดำ
ใช่
ไอ้นี่
ไอ้ดำ
มีการ
ไม่รู้ชื่ออะไรแต่เรียกไอ้ดำแล้วก็เพราะว่า มันดำ
แบบพี่
ตัดตอนก็ออกแล้วนะ
ปกติมันที่มันจะมี
โอ้ยเจอที่เจอพัสแล้วแต่มันไม่ให้ไป
มาแก้ว เขาทำ puzzle มามันเยอะขึ้นอะ เออคุ้มค่าอยู่แหละรอนานขนาดนี้ โอ้
มาเปล่า
เสียงเหี้ยอะไรวะใครทำอะไรที่รบกวนกูคิดว่ามันเปิดได้แล้วแม่งหยุดเลยกู รอนมาก่อน
กินอะไร
มาดิ
เสียง
แชะ
บิด คุณทำอะไรเนี่ย
เออนี่โอ้โห อะไร อะไรกูหนาวะ
ไอ้ ไปใส่การ์ดดิกูเจอสองอัน
มาหนึ่งกำลังยุ่งยากกับไอ้ห้านี่อยู่ เหมือนสวิตช์จะเปิดแค่เดียวไงแล้วก็ไม่มีให้เปิดละสวิตช์นะ
ใช่ไงมันให้เปิดแค่นั้นเอง
กูอยากเดินไปห้างพี่ดีแวงคนนั้นวะโอ้โห
ถูกเลยไหมไอ้ถ้ามันจะใกล้ขนาดนี้
ตาแดง คือมันตาแดงมันไปทำอะไรมาวะมันสโมกี้ไบท์แถวไหนวะ
มัน smoke weed everyday
ถูกเลยไหมถ้ามันจะใกล้ขนาดนี้
มัน smoke weed everyday อ่ะ
เป็นตาแดงแป๊ดเลยอะไม่มีเลยปุ่นไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
ไอ้กูเก็บแล้วมึงไอ้นี่ดิ
โอ้ กูแชะเลยรูปสวยมากอีหนู เอาไปใส่ได้เลยอ่ะ
ไปใส่ดิ กูเก็บไปหรอก
โอเค แล้วก็ภาวนาว่าความทรงจำการทางของกูจะแม่น แล้วไม่หลง
กูยังไม่ตายเลยเนี่ย
ใช่พยาบาลมาต่ออ้าวไอ้กลับไปแล้ว
กูยังไม่ตายเลยมึงเชื่อปะเนี่ย
ดีมาก
กูเชื่อนะแต่กูพี่เลี้ยงก็อยากตายอะ
เออดิ เออ
ใส่ทีอัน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 โอ้จะเป็นลม Let's go baby แล้วพี่จะมาทำไมตอนผมอยู่หน้าลิฟต์บ้าปะเนี่ย
ไปเลยปุ่นไปเลย
ปิดเลยเฮีย รอไปก็ตายฟรี ใช่ไหม
ด้านนี้กูได้ชิบหายเลย
พวกกูนี่ตายพวกกูไม่รักชีวิตกันเลยตายทุกคนเลย
กูไม่ตายด้านเนี้ยกูภูมิใจว่าแต่ด้านมือนี่กูไม่แตกแน่นอนนะด้านมือผ้าภัยเรา
ไอ เล่ นแบบ The Mimic เล่นแบบ The Mimic ถวายชีวิตกับทุกอย่างที่เจอ
เฮ้ยไอ้ปลากลัวใครปลากลัวเป็นมึงไปเลยเฮียกูชอบ
โอ้ยปากกลัวชิวๆเด็กเด็กปหนึ่งก็จะสามารถผ่านได้ยังไง
แล้วผมไม่ชอบปลากลัว
ตกใจโอ้โห
หากุญแจครับทุกท่าน
เปิดโหมด cameraman เลยกู
แต่นี่
กุญแจอยู่ที่ไหนฮัลโหล
มันซุ่มเกิดอะ
อยู่ชั้นสองนะอยู่ชั้นสองนะอย่ากู
เดี๋ยวนะไป
มันดูเจอง่ายเนาะ
เขาทำให้กุญแจห้างานเขาเยอะเลยมันจะเรืองแสงอะ
ดีแล้วเฮล
อ้าวปิงเลยแม่งยังไหวอะกูยังไม่ทันได้อธิบายเลยเลยมึงไปซะแล้วอะจบแล้วอะ
อ้าว
อ๋อ
อ้าวมาแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเราดูไปจบก่อนเพื่อมันจะมีอีก
ยัง ครับซีครับซี
อันนี้ cutscene นี่ cutscene ขอให้เป็นแค่ cutscene แล้วอย่าบอกตัดจบกูจะด่าพ่อเลยอะ
เพลงชิวๆอ่ะ
อืมชิวกาย
ว่าเขามีอัปเดตแล้ว ว่าเขาเดี๋ยว
เพลงชิวยี่ไปเลย
เนี่ยคนชิว
เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
อ้าว
นี่ไงนี่ไง เขาแต่งเติมแล้วนี่นี่นี่ตอนแรกไม่มี
พี่หยุด cutscene แล้วปล่อยฉันเลย
ตอนแรกไม่มี
ยังไม่มากู fail เลยนะ
แต่เพลงชิวมากแต่ก็
ยังไม่มา fail เลยนะ
ใช่มันชิวจัดเลยอะคือรู้ป่าวว่าตอนยังๆเนี่ยพวกคลิปเลย
อ้าว
ขอบคุณที่เอ้า
ฮะ ขอบคุณที่เล่น
มันยังพัฒนาอยู่
ฤดูกาลอะไรฤดูกาลที่สองที่ทั้งหมดอยู่ในระหว่างการพัฒนา
คุย
Thank for you pay แต่ฟัง
โอ้แล้วมึงอัปเดต
สลบเลย
ไอ้